ไม่เพี้ยน สาบานเลยด้วยจิตวิญญาณด้วยความ ปกติเลย
ทุกมันแบบมันทุกอะเข้าใจปะ
เอาไมค์ออกดิเราฟังอย่างนี้มันร้องดีหมดอะแกไมค์มันดี
ทุกเวลาต้องการสิ่งไหนอยากใช้รีบมาที่รักได้ไหม
อ่ะ
หรือว่ามันเอื้อนไปปะ
มันก็ดีขึ้นนะ มันดีขึ้นกว่าเดิมนะเนื้อเสียงมันเยอะขึ้นอะ
จริงเหรอ จริงเหรอ อ่ะต่อ
เอาใหม่
แต่บอกว่ารักเนี่ย กลัวเพี้ยนมาก โอเคแล้ว สิ่งไหนอยากใช้รีบมาที่รักได้ไหม ยานไหมปะ อ่ะเอาลองใหม่ ทุกเวลาต้อง
หันหน้าทางนี้เร็ว
แค่ อันนี้จะเดินตบพี่ริว แล้วก็ cheer up
เออเอาเลยเอาเลย ให้เป็นพี่ริวให้เอาเปล่า เล่นด้วยเล่นด้วยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ทุกเวลาต้อง ที่รัก จากวันนั้นไม่เคยใส่ใจ บอกว่ารักรักรักฉันโกหกเธอนะวันนี้อย่างฉันรู้ทันเธอกับเอาถ้อยคำทำร้ายใจ
ครั้งนี้ฉันรู้ตัวเกือบจะสาย ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันรักเธอตามจัง
ก็ใครผ่านมาก็แค่หัวใจ
ที่ฉันไปหา
แต่เธอรู้ไหมไม่เคยกลับมาและคำสุดท้ายคือคำบอกลา
บอกว่ารักรักรักฉันโกหกฉันได้ ไม่อยากจะรู้ทันเธอเกิดอะไรคะทำเยอะไปป่ะ ใหญ่ไปป่ะ
ความหมายเธอว่ารักเป็นเพียงการลองใช้กัน การเธอกลับมาทำร้ายฉัน
บีมัน
คำว่ารักกันเธอกับเอาคำนั้นทิ่มแทงหัวใจ
มันใหญ่ไปเปล่า
โว้ โอ้ โว้โอ้ ครูโมโม่บอกให้กระโดดอะ
ไม่รู้แต่แบบมันใหญ่ใหญ่ไปเปล่าวะ
คืออะไรใหญ่ไป
แบบ มัน
ก็มันไง มันไม่ดีอะ
ไม่รู้อะ เหมือนฉันนะแกมันไม่รู้ดิอันนี้เรารู้สึกได้ว่าแบบบางทีครูก็บอกว่าเราใหญ่ไปเปล่าวะไม่รู้ดิ
ครูบอกเหรอ
ไม่รู้บางทีก็ energy แรงไปเปล่าแบบแรงไปป้าเลยอะไม่รู้อะแก
feel เอา feel ดิ
เออฉันก็เป็นคนยิ่งใหญ่เหมือนกัน
feel แล้วอันเนี้ย
ฉันเป็นคนเยอะแยะมาก
คือซ้อมมาเยอะมาก
แต่มันคือดูโอเค
ก ว่าจะกระโดดได้อะ
จริงเหรอวะเฮ้ยไม่ต้องทำเสียงกว่าจะกระโดดได้ด้วยอะเฮ้ย
เหนื่อยอะกว่าจะกระโดดได้อะ
มันก็ได้มั้ง
รู้ทันเธอกับเอาถ้อยคำทำร้ายเธอ ครั้งนี้ฉันรู้ตัวเกือบจะสาย
แต่มันก็โอเคอะแกไม่เหนื่อยใช่ปะล่ะ
โดดเป็น10 รอบแล้วเนี่ย
โอเคโอเคเอาใหม่ โอเคเอาแบบเมื่อกี้นะ
เฮ้เฮ้
อ่ะร้องด้วยร้องด้วย
ทุกเวลาต้องการสิ่งไหนอยากใช้รีบมาที่รักได้ไหม
ก็ยอมกันนะต้องการอะไร จากวันนั้นไม่เคยใส่ใจ
ตัวเกือบจะสายความหมายเธอว่ารักเป็นเพียงแค่การลองใช้กัน
คำว่ารักเธอกลับมาทำร้ายฉัน
คำว่ารักกันเธอกับเอาคำนั้นทิ่มแทงหัวใจ โว้โอ้ โว้โอ้โอ้
เราเนี่ยเองแปลกๆอะ น้ำอยู่ไหนวะ เอ๊ะเสียงไหนดีวะ Come on, baby. You want all my love and my devotion. You want my love and soul right on the line. อย่าเพิ่งดิขอเสียงรอบนึง I've got one night only, one night only, that's all I have to say. One night. One night only, come on, come on. มันดังไปอ่ะ
อะไรดัง
Come on. เสียงดังไปบ้างไหมอ่ะ ดังเวอร์
ดังเวอร์ดัง ห้องนี้
เอ๊ะ ไม่เซลเลยไม่เซลเต้นเลยอ่ะ ไม่เซลเลยเนี่ย ตอนนี้ยังเครียดอยู่เลย
ทำไมอ่ะ
One night,
เพราะว่า
come on, baby. You want all my love and my devotion. You want my love and soul right on the line. Love that I forever. I've got one night only, one night only, that's all I have to say. ไม่ลืม ตลกตลกตลก แกฉันเต้น
นี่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 จริงๆ
ฉันไม่มั่นใจอะแก Come on baby
ไม่เห็นมันก็ไม่เห็นต้องกลัวเลย
One
จิกจิกจิก
You want on my love and my devotion. You want my love and soul right on the line. I've got one night only, one night only, that's all I have to say. One night only, let's not pretend to care. I've got one night only, one night only. To go. We only have to talk. One night only. เดินยังไงดีวะ One night only. Come on, come on. Come on, come on,
นึกว่า เขาจริงนะเนี่ย
come on,
ได้แค่นี้เหรอ
come on, come on, come on, come on. แกฉันไม่
ต้องซ้อม
มันไม่เข้ากันอะ
เสียงจี๊ดจ๊าดอะ
ไม่ เต้ยคือประเด็นคือ
ขอด้วยขอด้วย
ถ้าเราไม่มั่นใจไหนใช่ป่ะ
พี่เต้ยค่ะ
เธอก็เคยเรียนแล้วไม่ใช่หรอก็ทำแต่ช็อตนั้นอย่างเดียวเลย
พี่เต้ย พี่เต้ยยืมไมค์หน่อย
เข้าใจป่ะ
จะเต้นอะ
นี่ไงเสียบไหม
ไม่เสียบจะเต้นแบบ
อ่าฮะ
ถูกป่ะ
เปิดให้พี่เต้ยหน่อย
เดินไม่มั่นใจใช่ป่ะเดินทั้งวันเลย
พี่เต้ย
ตอนแรกท่าเนี้ยทำไม่เป็นเลยอะท่าเนี้ย
เอาแบบมีคนร้อง
ท่าเนี้ยเราก็ไม่รู้เราว่าเราทำได้แต่แบบเราไม่มั่นใจแบบหุ่นอะไร
พี่เต้ยเขาจะเต้น
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
ไม่รู้แต่ว่ามันคือมันดีบ้างไม่ดีบ้างอะเข้าใจปะ
คือมันดีมาก
ก็มาสไตล์ไงถูกป่ะก็เราเป็นคน create เองอะ
มันก็ดูเหมือนพี่เต้ยดีอะเครียดอะไรอะ
ใช่
เอาใหม่ได้ไหม
เครียดทำไม
พี่ชายเราบอกว่าอะไรวะพี่ชายเราบอกว่าเธออะ
เฉาะกางเกงขาดเลยใส่กางเกงขายาวนะเนี่ยแต่สภาพขาดูดิ เฉาะ BTS เฉาะ
ฝนตกใช่ไหมวันนั้นใช่ไหม
ไม่ตกเฮ้ยหรือตกวัน
ตกจำได้
ไหน
แนนไปลงวันไหนเนี่ย
ไม่ล้มวัน มันไปวันอะไรวะ ก่อนประกาศผลอีกอะ
วัน อ๋อ
เอ้ยหรือประกาศผลแล้วเอ้ยประกาศผลแล้วดิ
ที่ไปพารากอนปะ
ไป ไม่ไปเทอร์มินอล หลังจากถ่ายสตูมั้งหลักๆไปกันมีหยกขับรถ เจเตอร์นั่งหน้าสามคนข้างหลังหมอต้นเหินฟ้าเขา แล้วตอนขากลับก็กลับมาสามคนหมอต้นเหินฟ้าเขาเขาก็ ไอ้ <laughs> นี่เลยจ้า <laughs> กังฟูใส่ BTS ได้ยินเสียงแบบว่าแบบชาวต่างชาติข้างหลังอะ แบบว้าย <laughs> กรี๊ดไหมอะ คือขาเฉาะแล้วถลายแบบคืออะไร
เดี๋ยวสะดุดอะไร
นะ
สะดุดวันนั้นสะดุดอะไร
ไม่รู้ตัว
อ๋อ
ไม่รู้ตัวจริงๆรู้อีกทีคือแบบ กำลังแบบ <laughs> สไลเดอร์อยู่
แล้วทำไงต่อ
<coughs> โอ้โห นี่ต่อก็ไม่มีอะไรก็ทุกคนก็ตกใจคงไม่มีใครคว้าทัน แต่รู้ว่าอ๋อหน้าลูดแบบแขนลูดไปกับแบบตรงที่มันเป็นไอเนี่ยที่จับอะพยายามหาเกาะอะไรเงี้ย คืออันล้มสวยอยู่ <laughs> ล้มสวยแต่ขาเฉาะไงเหมือนมันเป็นบันไดอย่างงี้ใช่แล้วเราแบบเฉาะออกไปอย่างเงี้ย
อือหือ
กางเกงถลายขาดเลย หมอต้นไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ฟ้าก็สงสารอะ
อือหือ
<laughs> ฮะ สงสาร
ขอบคุณนะ
<laughs> สงสาร
สงสาร
สงสารอ่ะ
เราล้มบ่อยมาก บางทีแบบร้องกับงานที่มหาลัยหรืออะไรอย่างงี้ใช่ปะ
พี่แนนพี่ fitting อะจ้ะ
อ๋อ ล้มบนเวทีเลยจ้า แต่ล้มยังไงบ้างล้มแบบเข่าตั้งข้างเดียวอะแบบเขาเรียกแล้วคนก็เฮกันท่าสวยเฮ้ยเปิดตัวท่าสวยจังเลยไม่ใช่เลย
ไม่ใช่เลย
แต่ในขณะที่ล้มนี่ไม้จุกปากนะร้องต่อ
ร้องต่อ
ร้องต่อ เก๋ๆ
เก๋ๆ
ในดวงตาของเธอฉันเป็นได้แค่เงา เป็นภาพสะท้อน ตัวเขาให้กับเธอ กดอีก ใจอย่างไร จะบอกอย่างไรว่าฉันไม่ใช่ ยิ่งให้ความรักยิ่งเธอเข้ามาใกล้กัน มันจะทำให้ฉันยิ่งหวั่นไหว เจ็บตรงที่รู้ว่าเธอรักใคร และไม่มีวันเป็นฉัน อยากรู้ จะยังรักกันยังต้องการกันไหม หรือจะไป จากฉัน
ทำไมเพลงนี้สั้นจังเลย
สั้นไหม
สั้น
ไปจบ1 นาที 15
สั้น
ของแบงค์เท่าไหร่
สองมั้ง
เอาของพี่ไป
แล้วก็หนึ่งหรือสอง
อ้าว
แต่ว่าเขาเล่นที่ฝั่ง เอ้ยฝั่งก่อนครับ
ทำไมเร็วจัง
เขาบอกว่าฉันเป็นคนซับซ้อนเกินกว่าผู้หญิงคนอื่นคนไหนจิตใจของฉันทำด้วยอะไรทำไมไม่มีน้ำตา ว่าฉันนี่มันเข้มแข็งกว่าคนผู้หญิงคนธรรมดาแต่ตัวของฉันไม่เคยคิดว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วฝนตกไปไหมหล่นภาพยนตร์ที่ซึ้งใจบางครั้งดูฉันอ่อนไหวจนเพ้อร้องไห้ ทิ้งกันเลิกกันฉันยอมรับว่าใจหายมันเป็นใจแค่นั้นเอง จะผิดมากไหมที่ฉันไม่ร้องไห้ ที่ไม่ได้ร้องไม่เป็นอะไรไม่ใช่เพราะฉันไม่ยอมพ่ายแพ้ เธอนั้นแหละที่ไร้ค่า จะผิดมากไหมที่ฉันไม่แคร์ ร้องไม่เป็นอะไรไม่ใช่เพราะฉัน แต่เป็นเธอนั่นแหละเธอนั่นแหละ Yeah เขาบอกว่าฉันคนซับซ้อน
เทคนิคเยอะมากอ่ะ พี่ชอบแบบ ชอบเทคนิคน้องมากอ่ะ
แต่ฉันไม่ชอบฟังเพลง R&B ใช่ไหมฉันไปร้องเพลงร็อกมันก็ยังเป็น R&B
ก็เป็นสไตล์เราไงถูกปะล่ะ ก็
ของพี่หายไปไหนวะ
พี่คิดว่าทางเบียร์เต้นเก่งอะแล้วแบบถ้าจะแบบร้องเพลงแบบทื่อๆอะในความรู้สึกพี่มันไม่ใช่ตัวตนของน้องถูกปะ ถูกปะใช่ปะ ก็คืออ่ะถ้าน้องแบบ ก็นิดนึงอะรู้ให้เราแบบเฮ้ย จริงๆเราไม่ได้เราก็เป็นเราร้องเพลงเศร้าได้แต่เราก็มี step ของเราอะถูกปะ ก็พี่คิดว่าตอนที่พี่ดูพวกแบบเกาหลีเต้นอะมันก็เพลงเศร้ามันก็มีแบบมันก็ออกลวดลายนิดนึงอะมันก็ ปุ๊บถูกปะก็เป็นตัวตนของเรานั่นแหละ ซ้อมไหม
ฮะ
แต่อย่าเยอะไปเพราะว่ามันเป็นเพลงเศร้าถูกปะ
ใช่ใช่บีไม่ได้กะจะเต้น
เออ
step เลยไม่กะมันจะมี movement บ้างแต่คือผมก็ไม่แบบปุบปับปุบปับอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า เออ
ถ้าเป็น This Love โอเคนะเต้นแน่ๆ
2 นาทีเลยเหรอเนี่ย
อันนี้เริ่มใหม่เลยใช่ไหม
เพิ่งรู้ว่าเนี่ย
อีกนานเท่าไรที่ฉันต้องทนเฝ้ารอ กว่าจักรวาลจะพาให้ฉันพบเธอ ที่เป็นคู่กัน หนึ่งคนสำคัญ ที่ชีวิตรอคอยอยู่ไหน ในจักรวาลแห่งนี้ ฉันล่องลอยอยู่กลางผู้คนหมื่นพันเพื่อตามสอบหาเธอ ไหน ในวันคืนผู้คนรอบรอบกายก็ขอแค่ใครสักคน คนเดียวในจักรวาล อยู่ไหน ใต้ฟ้าตรงที่ใด ในบรรดาผู้คนหมื่นพันรอบรอบกายขอแค่ใครสักคน คนเดียวในจักรวาล พอละเบียร์แค่นี้แหละ ไม่เบียร์ครับพี่ชายป่ะ
เปล่าพี่กำลังมองไมค์พี่ไปไหนไม่เป็นไร
ไม่พี่มี22เหรอ
ใช่ไม่เป็นไรครับน่าอยู่ข้างนอก
หาไม่ไม่เจอพี่
เมื่อกี้แหละหาไม่เจอเมื่อกี้ไม่เป็นไรเอาเลยเอาเลย
แปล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 
เดี๋ยววะ
คนนี้อ้าวนี่22ใคร นัน
Up, I take it, so I say, she said goodbye.
นันครับ นันครับ นัน ได้เดี๋ยวให้นันหรอกนันอะไร
You You're my love, my devotion. The only light so wide light. I got no doubt what I could love you forever. To only you believe. You ain't gonna have the time. I got one night only, one night only, come on, just stay. ยากมากอะแต่พี่เต้ยตีแบบตีแตกกระจายเลย
เฮ้ยไม่หายไปไหน
เพลงอะไรพี่เดี๋ยวจัดการให้
จ๋า thank you ร่มสีเทาครับ
หายไปไหนไม่รู้ไม่อะ
ร่ม
อยู่นู่นไมบีมปะ
ไหนครับ
อยู่นี่ครับ
อันนี้15
ใช่
เนี่ยก็มาซ้อมให้พี่นายเราช่วยดู
เราก็ช่วย ได้มีใครว่างอยู่มุกเรียกมาเลยทีมเรา
เสียบไมค์เลยพี่นันเดี๋ยวเบียร์เป็น แนนให้
ได้ เดี๋ยวก่อนนะ
อันนี้จะดังกว่าไหมไมค์อันนี้ไหม
คุณครับ
จัดเลยเดี๋ยวไปแปะให้
มันมีที่แปะเหรอ
เธอจำ
วางพื้นก็ได้นะเบียร์
ใช่ไหมเห็นเหรอ
พี่เห็น
วางงี้ได้ไหมอ่ะใช่ที่เขาเดินผ่านฉันเข้ามา บอกกับฉันขอร้องสักงานแต่จากที่นี้คือมีอีกไมค์หนึ่งอันไหนบ้างพี่ อันไหนที่ใช้ได้บ้างไมค์ อันนี้ได้ปะ
เบียร์พี่ขออีกรอบได้ปะโทษทีขอเพลงอีกรอบ
เอาใหม่เอาใหม่ครับ ฮัลโหล ฮัลโหล เป็น ใครละแนนให้เฉยๆนะพี่ก็ใช้เทคนิคของพี่ไปเบียร์ก็ลองเป็นของเบียร์นะ
แนนครับอือฮึ ได้
ให้หรือว่าให้ลองมุกลองก็ได้ผู้หญิง
ไม่รอได้ขอบคุณครับ
มุก แย่
แบ่งวรรคไม่ค่อยได้
แล้วเครื่องของเบียร์มันอยู่ไหนวะเนี่ย
คือร้องไม่เป็น
นี่ป่ะ
เนี่ยพี่ต้องเงี้
นะคะ
อันนี้
ยเห็นมุกเห็นปะ
เบียร์บีบีโบ
เงี้ย มันเป็นอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเจอกันนะพี่
บายบาย
เหมือนกัน ฉัน
โอ้
เดี๋ยว
เฝ้าถามความสุขที่ไหน
ฉัน อ้าวแหก
มุกจะร้องอย่างเงี้ยฉันเฝ้าถามความสุขอยู่ที่ไหนเหมือนกันเลย
โลกเดียวกันจ้า โลกเดียวกันจ้า
เบียว
ฉั นเดี๋ยวขอร้องปากเปล่านะ
ฉันเฝ้าถามความสุขที่ไหน
ฉัน
ถือให้ไหม
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ ดูไกด์ไปเลย
ไม่เป็นไร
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 ครูบอกให้สอบครูบอกให้พูดยังไง
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร เสียงมาจากท้อง เสียงมาจากท้อง
เปิดเลยนะ
ได้เลยนะ
มาเปิดให้ไป
Thank you นะ
ลองไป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 ลอง
พี่บีมซ้อมหรือยัง
ซ้อมแล้วค่ะ
เขาฟิตไม่รู้หรอ
ปิดอะไร
ดูท่าเต้นดิ
ดูท่าเต้น
ฉันเฝ้าทำความสุขอยู่ที่ไหน ชายที่เขาเดินผ่านฉันเข้ามา บอกกับฉันขอร่มสักคันแต่ว่าที่มือเขาก็มีหนึ่งคัน ก็แปลกใจ ท่ามกลางหยดฝนโปรยปลายเขาก็ถามว่าสุขไหม ลองหุบลงในสักพักหนึ่ง และเงยหน้ามอง ไม่แน่นอนเธอมองจากตรงนี้เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่าง
อาจจะมีฝนก็เป็นพายุหรือลมลอยปลิวอยู่แค่นั้น
สุขที่เคยเดินทางตามหามานานไม่ได้ไกลที่ไหน
ไม่มีอะไรแน่นอนจะมองจากตรงนี้ เดี๋ยวก็มืดแต่ก็สว่าง
ก็อาจจะมีฝนก็เป็นพายุหรือลมลอยปลิวอยู่แค่นั้น
ตามหามานานไม่ได้ไกลที่ไหน
อย่าไปยึดอย่าไปถืออย่าไปเอามากอดไว้ก็จะไม่เสียใจ
ต่อชีวิตมา
ยืนแบบฉันจะมอง ฉันเห็นเธอถือลมผ่านมาเต็มไปด้วยร่องรอยและคราบน้ำตา
ฉันเฝ้าถามความสุขที่ไหน
ฉัน เฝ้า